สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นก๋วยจั๊บรวมครับพี่น้อง ผักกับผักแกมหลายอย่างเลยครับเอ้าบ่เว้าหลายอย่างครับพี่น้องยัดอย่างเดียวครับมาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ อู้ยสั่งพิเศษเพิ่นให้แบบหลายครับพี่น้องอู้ย ดูกหมูได้สองชิ้นใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ตีนไก่ได้อีกอยู่ สามสี่ ตีนไก่ครับพี่น้อง ตัวสีอืดเบิดเลยพี่น้อง <laughs> สามสิบเฮ็ดคลิป คำแรกแหกมาครับพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่พี่น้องครับยัดครับ อืม อืม อืมยังหอนๆพี่น้อง เพิ่งต้มแล้วใหม่ๆครับ อันนี้บ่าวต้อมก็จะสั่งแบบ แยกน้ำนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วมาต้มเองครับ แต่ขนาดมาต้มเองก็ยังสามสิได้เฮ็ดคลิป <laughs> สามสิได้ถ่ายพี่น้องเริ่มจะอืดแล้ว อืม อืม อืมแซ่บขนาดพี่น้อง น้ำซุปกลมกล่อมครับพี่น้อง ลองไปซื้อมาซิมึงพี่น้อง อืม อืม อืมกินไก่พี่น้อง อืม เปื่อยดีขนาดพี่น้อง อืมแต่ละคำ อืมกระดูกหมูพี่น้อง อืมอืม อืม อืม อืมจริงจ้ะ อืมอืม เนื้อแบบหลายพี่น้อง อืม เปื่อยขนาด อืม อืมอืม อืม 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 อืมแซ่บคักครับพี่น้อง แซ่บคักครับพี่น้อง ลองไปซื้อมาซิมเบิ่งครับ ออกมาจากศรีเมืองใหม่ทางไปกินของครับพี่น้อง อยู่คอสะพานครับแซ่บขนาดครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆสุขคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ